บัตรนี้คอยสิอวยพรให้ซุมเจ้านั่นมีไซสิทธิทโชคเดอเท่าเดอนางเด้อพรอนอันนี้แมพนพรแก้วพรทีบแมนพรลำเลิศดพรประเสริฐเ,เกิดอยู่บนแดนสวรรค์เพิ่นปั่นคอยมาว่าเมาื่ออวยไซให้พรซุมเจ้าเนืองในวันบุญปีใหม่แล้วคันแมนค้นเห็ดเวียกเห็ดงานสั้นก็ให้ได้เรือน,งนเงินเดือนก็ให้ได้ขึ้นคิดเงินกะซุมเจ้าได้มือละกองคิดท้องกะซุมเจ้าได้มือละหาบเงินบาทก็ให้ไหลมาเงินดอลลาร์ก็ให ไห,หลเข้าย้ำกิน่นย้ำนอนขอซุมเจ้านั่นอย่าได้มีมืออึดยากอย่าได้บกเงินบาทย่าได้ขาดเงินดอนคั้นแมนเจ้าไปทั้งเหนือทั้งใต้ก็ให้มีผูซอยซู้ขนหาบให้มีโซกลาบเนื้อน้องให้มีเข่าของเต็มอัง้งให้ซุมเจ้านางเป็นมหาเศรษฐีเดาเท่าเดานางเด้อให้ซุมเจ้ามีอายุเยืนยาวามันพันปีย่าได้คุล้วงกินสิบปีอย่าได้บกยกสิบปีย่าลงทานเมือ่อเศร้าก็ให้ลังไหลเข่าเมื่อแรงให้ซุมเจ้ามีอายุวันะสุขะพละมันยืนมันยืนะนะทุกคน,น,นสาธุ